หักมุมยิ่งกว่าตอนจบการ์ตูน Attack on Titan เมื่อล่าสุดนะครับคิลิยานเอ็มบัปเป้ต่อสัญญานะครับกับปารีสแซงต์แชร์แมงต่ออีก สาม ปี สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Over Football เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับล่าสุดเรียกได้ว่านะครับน่าจะเป็นข่าวสุดช็อกสำหรับแฟนคลับราชันชุดขาวเลยก็ว่าได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับเอ็มบัปเป้นั้นนะครับก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในซีซั่นนี้นะครับแต่ปรากฏว่านะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการต่อสัญญาเพิ่มเป็น สาม ปี โดยแข้งนะครับวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับอย่างเอ็มบัปเป้นั้นนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าเขานั้นนะครับเป็นเป้าหมายหลักๆเลยนะครับของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับถึงขนาดที่ว่าเอ็มบัปเป้นั้นนะครับเคยไปให้สัญญานะครับกับเปเรสเลยนะว่าเออเดี๋ยวจบซีซั่นนี้นะครับก็เดี๋ยวนะครับจะเซ็นสัญญาฟรีนะครับย้ายไปราชันชุดขาวอย่างเรอัลมาดริดเลย แต่แน่นอนแหละครับว่าโลกฟุตบอลนั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเมื่อล่าสุดเอ็มบัปเป้นั้นต่อสัญญาไป สาม ปี ซึ่งจากข่าวลือเดิมนะครับว่ากันว่าเอ็มบัปเป้นั้นนะครับจะได้รับค่าเหนื่อยนะครับเรียกได้ว่าสูงสุดในโลกในปัจจุบันนี้เลย โดยค่าเหนื่อยนั้นนะครับที่คาดเดากันไว้เนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่ง ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับนี่ยังไม่รวมนะครับโบนงโบนัสหรือค่าเซ็นสัญญาอะไรต่างๆ มากมายเลย ซึ่งแน่นอนนะครับซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เลยเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับนักเตะคนไหนเนี่ยน่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุด และน่าจะมีการย้ายทีมนะครับจนสร้างเสียงฮือฮาสุดๆนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับแต่เขานั้นนะครับก็คือเลือกจะต่อสัญญานะครับต่อทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและนะครับเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับหลังจากที่เขานั้นได้ต่อสัญญานะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นมีความสุขที่เขานั้นจะได้สานต่อนะครับและผจญภัยกับทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงต่อ และในตอนนี้นะครับเขานั้นก็อยู่ที่เมืองปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเอ็มบัปเป้ก็บอกเลยแหละครับว่าผมนั้นน่ะก็คาดหวังเหลือเกินว่าผมจะทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำกับพวกคุณทุกคนมาโดยตลอด และจะคว้าแชมป์ไปด้วยกันขอบคุณครับที่นี่เนี่ยคือบ้านของผมเมืองของผมเหมือนที่ผมบอกเสมอว่าผมจะอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อคว้าแชมป์ต่อยังไงล่ะครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นการต่อสัญญาครั้งสำคัญของเอ็มบัปเป้เลยก็ว่าได้นะครับเผลอๆอาจจะเป็นสัญญาสุดท้ายของเขากับปารีสจริงๆแล้วนะครับเพราะหากสังเกตดูดีๆเขานั้นต่อสัญญาเพียงแค่ สาม ปีเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะอะไรเลยนะกับสัญญาที่มีอยู่ ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าหากหมดสัญญาในตอนนั้นเขาจะอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับก็น่าจะเป็นช่วงวัยในการย้ายทีม เราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าอนาคตจะมีการเปิดเผยนะครับค่าเหนื่อยหรือค่าสัญญาที่แท้จริงของเอ็มบัปเป้หรือเปล่านะครับตามข่าวลือหรือไม่ที่ว่า หนึ่ง ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนนะครับการอยู่ต่อของเอ็มบัปเป้ครั้งนี้นะครับก็จะทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นนะครับก็น่าจะยังได้ลุ้นนะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปแน่นอนนะครับสำหรับในซีซั่นหน้า และเหมือนเดิมนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับหรือใน Facebook แฟนเพจ นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ